สวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะครับ และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักนะครับผม วันนี้นะครับหลังจากที่คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องแผนผังคืออะไรนะครับ วันนี้ครูโมจะพาไปรู้จักกับประโยชน์ของแผนผังนะลูกนะ อันดับแรกเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ว่าแผนผังคืออะไร แผนผังนั้นนะครับคือการย่อส่วนของสิ่งของต่างๆ ลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่น เพื่อให้เราสามารถรู้จักสถานที่นั้นได้ง่ายนะครับ ส่วนประโยชน์ของแผนผังนะครับ ประโยชน์ของแผนผังนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างขึ้นมาให้ดูว่าแผนผังตัวอย่างนั้นคือตัวอย่างดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ จากภาพประกอบนะครับ นักเรียนดูแผนผังแล้วนักเรียนจะรู้จักอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ แผนผังช่วยให้เรารู้สิ่งต่างๆ ดังนี้ครับผม 1. รู้สิ่งต่างๆที่มีอยู่ภายในห้องเรียนว่ามีอะไรบ้าง เช่น มีกระดานดำซึ่งโรงเรียนเราใช้เป็นไวท์บอร์ดเนาะ เป็นกระดานใช้สำหรับไวท์บอร์ดสีขาว มีโต๊ะคุณครู มีโต๊ะนักเรียน มีชั้นวางสิ่งของต่างๆ มีหน้าต่าง มีต้นไม้ มีถังขยะ และมีประตูนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ด้านขวามือนะครับ ที่เหมือนเป้ายิงปืนในเกมนั่นคือสัญลักษณ์ของทิศนะลูกนะ โดยทิศเหนือทิศเหนืออยู่ด้านบนนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นทิศตะวันออก ตรงข้ามทิศตะวันออกก็คือทิศตะวันตก และตรงข้ามทิศเหนือก็คือทิศใต้นะครับ ตรงข้ามทิศเหนือนั้นคือทิศใต้นะครับผม นอกจากทำให้เรารู้จักสิ่งต่างๆภายในห้องแล้วเนี่ยทำให้เรารู้ตำแหน่งของห้องนั้นด้วย เช่นนะครับ หน้าห้องเรียนมีอะไร มีโต๊ะครูภายในห้องกระดานดำอยู่ทิศไหนเดี๋ยวเราจะไปพูดกันข้อต่อไปนะครับทำให้เรารู้ตำแหน่งต่างๆนะครับ ว่าชั้นวางหนังสืออยู่ตรงไหนตรงกลางห้องมีโต๊ะนักเรียน หลังห้องเรียนเป็นชั้นวางรองเท้านะครับ หรือทำให้เรารู้ระยะสิ่งของต่างๆนะครับ ระยะเราอย่าลืมระยะใกล้ไกล เช่นอะไรอยู่ใกล้อะไรบ้าง ตัวอย่างเลยกระดานดำอยู่ใกล้โต๊ะครูชั้นวางรองเท้าอยู่ไกลกับต้นไม้นะครับ หรือจะเป็นการรู้จักทิศนะครับ จากภาพสัญลักษณ์แทนทิศที่นักเรียนจะเห็นไปเนี่ยก็คือเป็นอักษรนหมายถึงทิศเหนือ ดังนั้นนักเรียนก็รู้แล้วล่ะว่าทิศเหนือน่ะอยู่ทางด้านไหนนะครับ ตรงข้ามของทิศเหนือก็เป็นทิศใต้ ตรงข้ามกับทิศตะวันออกก็คือทิศตะวันตกนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนะครับ กระดานดำอยู่ทางทิศเหนือโอเคประตูอยู่ทางทิศตะวันตก หน้าต่างอยู่ทางทิศตะวันออก และชั้นวางรองเท้าอยู่ทางทิศใต้นะครับ นักเรียนลองช่วยกันสำรวจดูสิห้องเรียนของนักเรียนเนี่ย มีแผนผังมีสิ่งของดังนี้ไหมนะครับผมนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งครูด้วยนะเป็นกิจกรรมการเขียนแผนผังนะครับ การยกตัวอย่างวันนี้พอแค่นี้ครับ ไม่ใช่วันนี้สิ คลิปนี้พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ